สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้
อยู่กับพวกเรา
In Future เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ
วันนี้มากับดึกดึกหน่อย ดึกดึกหน่อย
อ่า
พอดีนอนหลับกันไปแล้ว
ใช่
แต่พอดี คุณเต้ยบอกโอ้ขี้เกียจปิดไฟทำไงดี
อ่า
ผมก็เลยสับคัทเอาท์ลงทั้งบ้านเลย
ว่า
ก็คือไม่ได้ใช้กันเป็นอาทิตย์ <laughs> ไม่ใช่ อ่ะ เรามี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งมาแนะนำนั่นก็คือ
ใช่แล้ว Sonoff mini ครับผมเดี๋ยว
Sonoff mini
insert ให้ ครับผม
insert ขึ้นมาเลย เอายังไงเรา
เดี๋ยวมาต่อ part ง่ายๆให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงอธิบายแล้วกันว่าเป็นยังไง
เอาแบบง่ายที่สุด
อ่า
ดูปุ๊บ เอาไปทำปั๊บ ใช้ได้ปั๊บ
อ่า
อ่ะ อันนี้คือ
พังปุ๊บ เดี๋ยว
<laughs> ไม่พังสิ
เดี๋ยวมา
มาดูก่อน
ดูขั้นตอนกันแล้วกันว่าเป็นไงนะครับโอเค
ครับผม เดี๋ยวแนะนำแบบคร่าวๆ อันนี้คือมัน ง่ายมาก จนผมไม่รู้จะบอกอะไรเลยนะครับผม วิธีการต่อ เดี๋ยวผมให้ เต้ยนะครับผม insert แต่ละช่องให้นะครับว่าคืออะไรคืออะไรนะครับ คือจะมีพอร์ตการต่ออยู่ไม่กี่จุด ถ้าเราเสียบ อุปกรณ์เข้ามาแล้ว เอาไฟเข้ามาแล้ว ลงโปรแกรมผ่านโทรศัพท์แล้ว ก็ใช้ได้เลย
โอเค
มันง่ายมาก
ใช่แล้ว น้องเสียบปลั๊กให้ดูหน่อย
เดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กให้ดู หมายถึงเอาอะไรเสียบครับ
เอานิ้ว
ตอนแรกว่าจะเอานิ้วเสียบแต่เกรงใจ
โอเค
ปึ๊บ เห็นอะไรไหมครับผม ถ้าเห็นแล้วบอกด้วยนะครับผม <laughs>
ผมไม่เห็น
อันนี้คือสัญลักษณ์ว่า connect แล้ว เพราะผม connect ใส่โปรแกรมไปแล้ว
เดี๋ยวจะแนะนำวิธีว่า connect ยังไงแล้วกัน
อันนี้เดี๋ยวผมดูแบบปกติก่อน เปิดไฟปึ๊บนี่ติด อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่ามันต่างจากสวิตช์ยังไง คือ ถ้าเกิดสมมุติในบ้านนะครับผมลืมปิดไฟไว้ ผมใช้ Sonoff ตัวนี้นะครับผม ต่อไว้ พอดีวันนั้นผมเร่งรีบออกไปข้างนอกไม่ว่าจะเป็นรับแฟน กินข้าวดูหนังฟังเพลงเที่ยวเตะบอล นั่งสมาธิดูปะการังอะไรก็ว่าไป ลืมเราสามารถเช็ค สถานะการเปิดไฟในบ้านได้ผ่านแอป
แอป eWeLink
eWeLink ตอนนี้ปุ๊บ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ว่าเราปิดหรือยัง ก็ปิดไปอีก ก็แค่นั้นครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดไปแล้ว มันก็ปิดอยู่แล้วถูกไหมครับ ครับ เบื้องต้นการทำงานของอีฟไก่ของแอป <laughs> ง่ายแค่นี้ของอีฟคือใครวะ
ครับผม รับช่วงต่อจาก ต้นนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบสอน เชื่อมต่อโดยใช้แอป eWeLink นะครับ ก็ขั้นตอนแรกเราเปิดสวิตช์ไฟขึ้นมาก่อน จะสังเกตนะครับว่าเห็นได้ว่ามีแสงไฟสีน้ำเงินนะครับ พริบขึ้นมาเป็นจังหวะ กดเข้าไปนะครับ ค้างไว้ 3 วินาที โดยประมาณนะฮะ แล้วก็ปล่อยนะครับ จะเห็นได้ว่ากระพริบเป็น step นะครับ 1 2 3 1 2 3 นะครับ อันนี้คือพร้อมที่จะ connect กับสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะฮะ เราเข้าไปที่แอป eWeLink นะครับ ที่เราโหลดเข้ามาติดตั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ใช้ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ สมัครล็อกอินให้เรียบร้อย เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมนะฮะ ก็เราก็จะกดไปที่ปุ่มบวกนะครับ จับคู่ อย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ก็ทำการรอนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์เชื่อมสำเร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมจะกดเสร็จสิ้น เชื่อม ไม่รู้ว่าเห็นไหมฮะ แต่ผมบันทึกหน้าจออยู่เดี๋ยวจะกดเปิดปิดให้ดูนะฮะ เปิด ปิด เปิด ปิด นะฮะ อ้าว ปิด โอเค เรียบร้อยครับ ง่ายมากนะครับสำหรับขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็สามารถพร้อมใช้แล้วก็สามารถเอาไปติดที่ฝาผนังนะฮะหรือว่าในเต้าเสียบได้เลยนะครับ ยังไงท่านใดที่สนใจสั่งซื้อก็กดสั่งซื้อที่ InFuture นะครับผมนะร้าน InFuture ใน Lazada หรือว่า Shopee เทพช็อปนะฮะหรือว่าจะสั่งซื้อผ่านเพจ Facebook ของ InFuture ได้เลยนะครับผมนะฮะบริการจะส่งถึงที่นะครับผมนะฮะยินดีต้อนรับแล้วก็รับใช้บริการทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ